ที่บอกว่าจะต้องมีเอกสารสิทธินะอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรเหล่านี้ก็ถือเป็นพลเมืองชั้นสองไม่ได้รับสิทธิอันนั้นเลย
ครับ
ครับในนี่ในเรื่องของในเรื่องของเอ่อการช่วยเหลือของพี่น้องเกษตรกร
เอาอย่างนั้นปลายปีเลือกตั้งด้วย
ครับ
ถ้ารัฐธรรมนูญเสร็จ
ครับ
เปิดประตูต้อนรับ อีกเก้าประเทศ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มาทั่วโลกอยู่แล้ว
ครับ
และเราก็ไปประเทศเขานี่เปิดขั้วมาเป็นไง
ครับ อาเซียนเศรษฐกิจเสรีอาเซียนหรือ เอ อี ซี เราทราบครับว่ามันเป็นดีมันดี มันเป็นการเปิดตลาดให้ฟ้างขึ้นนะครับแต่ส่วนที่ดีนั้นเกษตรกรเราไม่ได้รับ ถูกไหมครับไม่ได้รับอย่างไรเพราะต้นทุนการผลิตเราสูงมาก เมื่อเปรียบเทียบราคาปาล์มน้ำมันเนี่ยกับระหว่างของไทยกับของมาเลเซียของอินโดเนี่ยเราสูงมากการจัดการบริหารพื้นที่การจัดการบริหารฟาร์มถูกไหมครับ
ครับ
ปัจจัยการผลิตขั้นพื้นฐานของพวกเราก็ไม่มี
ครับ
ระบบน้ำที่ดินเราก็ไม่มีสิทธิในตรงนั้นเพราะฉะนั้นต้นทุนของเราแพงพอแพงถึงเราจะไปสู้กับของ เอ อี ซี นี้ไม่ได้และผลผลิตของเราในแนวทางของเราที่จะไปต่อยอดที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มก็ไม่มีที่จะมีมาตรการรองรับเพราะฉะนั้นมันดีเฉพาะในส่วนที่เราได้เปรียบอีกเก้าประเทศ เช่นในด้านการอุตสาหกรรมในด้านอิเล็กทรอนิกส์เราสามารถส่งออกไปในประเทศข้าประเทศนั้นได้แต่ในเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรของพวกเราเนี่ยกลับเสียเปรียบ
แล้วจะเตรียมตัวอย่างไร
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่พวกเราเตรียมตัวได้นอกจากนโยบายของรัฐแล้ว และไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าในตรงนี้การพึ่งพาตนเอง ท่านเห็นไหมครับที่โกนปาล์มของพวกเราเริ่มปลูกพริกไทยกันแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ไหมครับและในสวนต่างๆเนี่ยที่เราจะพึ่งพาตนเองกัน
นี่พริกไทย
นี่ชาวบ้านคิดเอง
ดีปลี
ครับนี่คือพริกไทยที่จะต้องพวกเราเนี่ยจะต้องทำเรื่องนี้ไม่ต้องใครมาบอกว่าพี่น้องต้องพึ่งพาตนเองนะชาวบ้านเขาดิ้นรนสุดขีดอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ขอให้คนไทยรัฐอำนวยความสะดวกให้เขาเท่านั้นในบางเรื่องในข้อกฎหมายในข้อระเบียบอะไรต่างๆในเรื่องกฎกระทรวง
และที่สำคัญต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
ถูกต้องครับ
และคนที่รู้ต้นเหตุคือ
ชาวบ้านประชาชนเกษตรกรรู้ปัญหาของเขาเพราะฉะนั้นในเรื่องราวต่างๆเนี่ยถ้าสมมุติเราปฏิรูปนี่เข้ามาวกเข้ามาสู่การปฏิรูป
ครับ ตอนนี้เป็นอนุกรรมการ
ครับผม
ปฏิรูปประจวบ
ครับ ครับผม
ต้องผลักดัน
เราก็ต้องสะท้อนปัญหานี้ว่าปฏิรูปของประจวบเนี่ยในกรณีของประจวบนะครับนอกจากว่าการปฏิรูปส่วนกลางแล้วนะครับในของ สิบแปด ประเด็นแต่ในกรณีของประจวบคีรีขันธ์เราก็พูดเฉพาะของประจวบนะครับวันนี้ว่า
ครับ
ถามว่าประจวบคีรีขันธ์เนี่ยครับประชากร สี่ห้าแสนคนเนี่ยนี่เรื่องการศึกษาไม่มีมหาลัยแม้แต่มหาลัยเดียว ที่ให้กุลบุตรกุลธิดาของเราสามารถเป็นสถานที่ศึกษา ถูกไหมครับ
ต้องวิ่งต้องวิ่งไป
เราต้องส่งลูกหลานของเราก็มีแค่ระดับปวช ปวส
ไปชุมพร
ต้องไปชุมพรหรือไม่ก็ต้องไปกรุงเทพหรือต้องไปเพชรบุรี มันหมายถึงอะไรผมไม่ต้องการคำตอบณเดี๋ยวนี้
เอางั้นเข้าล็อกในฐานะอนุปฏิรูป
ถูก ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ที่เราผลักดันไปพื้นที่เก้าร้อยสิบเอ็ด เก้าร้อยสามสิบเอ็ดไร่ที่บ่อนอกท่านผู้ว่าการจังหวัดก็รับไปดำเนินการแต่การดำเนินการนี้จะต้องทำอย่างต่อเนื่องและแจ้งความคืบหน้ากับประชาชนประเด็นที่สองที่เราขาดมากๆคือเรื่องสิทธิที่ทำกินของพี่น้องเราทั้งแปดอำเภอตั้งแต่หัวหินมาประเภทของปัญหาที่ดินในประจวบคีรีขันธ์ผมยาวหน่อยไงประเภทที่ดินของประจวบคีรีขันธ์ที่มีปัญหาหนึ่งที่ดินที่อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ครับ
ที่ราษฎรเข้าไปบุกรุกถูกไหมครับสองที่ดินเขตทหารสามที่ดินราชพัสดุ สี่ที่ดินที่หมดอายุสัมปทาน ห้าที่ดินที่อยู่ในนิคมสหกรณ์ประเภทปัญหาของที่ดินที่มันทับซ้อนกันอยู่นี่เชิงปัญหาเพราะฉะนั้นจะต้องแก้ปัญหาที่ดินในเชิงปฏิรูปไปได้
ครับ
ถูกไหมครับสามสิ่งที่เป็นปัญหาคือระบบน้ำ ชนประทานชนประทานของประจวบคีรีขันธ์สี่อำเภอเนี่ย เราจะไม่มีระบบน้ำชลประทานพี่น้องเราบอกว่าอ่างเก็บน้ำที่อยู่แถบธนาวสีแถบเขาเนี่ยครับ ใช้ระบบชลประทานระบบท่อได้ไหม ถูกไหมครับ สี่ที่เป็นปัญหาของพวกเราคือเรื่องของประมงชายฝั่ง พี่น้องชาวประมงชายฝั่งเนี่ยถูกประมงขนาดใหญ่เนี่ยมาเรือคลาดอ๋อยบ้างอะไรบ้างนี่ครับก็มีผลกระทบ และมีโรงงานอุตสาหกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนและ เรื่องราวของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ห้าเรื่องการคมนาคม ปักป้ายกรมทางหลวงปักป้ายไว้สองสามป้ายแล้วครับว่าจะมีมาตรการสร้างถนนขึ้นมาเพื่อบูรณะถนนแต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะดำเนินการหรือปักป้ายหลอกชาวบ้านก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นในการดำเนินการสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ขาดแคลนท่านทราบไหมครับ ว่าในประจวบคีรีขันธ์มีพืชเศรษฐกิจหลักมีเศรษฐกิจที่ที่ ช่วยเหลือที่จะส่งเสริมในชุมชนช่วยเหลือประเทศชาติมีมีมะพร้าวมะพร้าวณวันนี้ไม่มีปัญหานะครับราคามีสับปะรด มีปาล์มน้ำมันมียางพารามีประมงชายฝั่งมีการท่องเที่ยวเชิงนิเวศถูกไหมครับ
ครับ
มี สถานการณ์ด้านปศุสัตว์วัวนม นะครับของพี่น้องเราและอยู่ในจุดยุทธศาสตร์กึ่งกลางระหว่างภาคกลางกับภาคใต้ และเป็นเมืองที่น่าที่จะไม่ขาดแคลนปัจจัยการผลิตเหล่านี้แต่มาณวันนี้ท่านทราบใช่ไหมครับว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประจวบโดยความเดือดร้อนจริงๆไม่มีใครชักจูงไม่มีใครชี้นำแต่เพราะการตื่นรู้ของเขาเขาบอกว่าเขาต้องการปฏิรูป
ตรงนี้ควรจะเป็นฮับ
ถูกถูกต้อง
เป็นโลจิสติก
ถูกต้องครับ
นี่พูดภาษาอาเซียน
ถูกต้องครับ
อ้าวอย่างนั้นคุณพี่
ครับ
คุณพี่เชิญ
ครับ
อ้าว
ครับ
อ้าวต่อเลย
เสนอเชิญครับ
เชิญ อ่า ตัวจริงเสียงจริง เชิญ
สวัสดีครับผมทวีสินประทีปเป็นเกษตรกรนะครับ จริงๆจริงๆแล้ววันนี้รัฐบาล ที่กำลังจะปฏิรูป ในส่วนของเรื่องรัฐธรรมนูญ วันนี้เกษตรกร ในนามของเกษตรกรเนี่ย ผมคิดว่าวันนี้ กฎหมายรัฐธรรมนูญในตัวนี้ เกษตรกรเขาไม่รู้เลยยังไม่ทราบนะครับว่า ออกมานี่ใช้บังคับ ในรูปแบบไหน นะครับเกษตรกร เขามีสิทธิ ในส่วนไหนบ้าง ที่จะดำเนินชีวิตอยู่นะครับในในในวันนี้ แต่สำหรับในเรื่องด้านเศรษฐกิจนะครับ เรามีปัญหาเรื่องราคาปาล์มตกต่ำเรื่องราคายางตกต่ำนะครับ ได้นำเสนอไปหลายครั้งนะครับว่า วันนี้ปลายทางของเกษตรกร น่าจะเข้าสู่ระบบสหกรณ์ ถ้าถามว่าระบบสหกรณ์ดีอย่างไร ผมคิดว่าวันนี้ ระบบสหกรณ์นะครับ คือหนึ่ง เกษตรกรเนี่ย เสมือนบริหารจัดการผลผลิตของตัวเองนะครับ นั่นคือการแก้ปัญหาได้ ข้อสอง เกษตรกรสามารถขายผลผลิตได้ในราคาคุ้มทุน นะครับ ข้อที่สาม กำไรคืนสู่เกษตรกร นั่นคือระบบสหกรณ์ที่ทำให้เกษตรกรสามารถอยู่ดีกินดีได้ในอนาคตแต่ รัฐบาลกลับมีมาตรการ ใช้นโยบาย ส่วนของมูลภัณฑ์กันชน เพื่อชี้นำราคา ของยางพารา สุดท้าย
อธิบายมูลภัณฑ์กันชนหน่อย พี่น้องชาวนา ชาวอ้อย ชาวมันสำปะหลัง
ครับ
ว่ามันแปลอะไรกันแน่ ภาษาบาลีหรือภาษาเขมร
ผม คำว่ามูลภัณฑ์กันชนตัวนี้นะ
แปลว่า
ผมก็ยังศึกษาไม่ถึง แต่
แล้วเงินหายสองหมื่นล้าน
สองหมื่นล้านเนี่ย เกษตรกรได้จริงๆผมว่าประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ของเกษตรกรนะครับ เกษตรกรได้ได้ที่ได้รับนะครับได้รับในงบประมาณสองหมื่นล้านเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์
อย่างนั้นก็ไม่ใช่มูลภัณฑ์กันชนเป็นมูลภัณฑ์การกลืน
กัน <laughs> วันนี้ผมคิดว่าโครงการมูลภัณฑ์กันชนนะครับ ได้ มีนโยบายก็เพื่อ ให้กับพ่อค้านายทุน มันไม่ได้กับเกษตรกร แล้วอนาคตเนี่ย มันก็มีราคา มีมูลภัณฑ์กันชนอีกในเรื่องของ ชี้นำในส่วนของน้ำยางพารา นะครับสุดท้ายปลายทาง รัฐบาลก็ต้องเอาเงินเอางบประมาณออกมาช่วยต่ออีก
ครับ
ช่วยต่ออีกเพราะจะถามว่าน้ำยางสดเนี่ยเมื่อรับซื้อจากเกษตรกรเนี่ยนำไปสู่กระบวนการที่จะแปรรูป การแปรรูปเนี่ยมันมีอยู่สามวิธีคือหนึ่งแปรรูปเป็นยางแผ่นดิบ ข้อสองเป็นยางลมฟันข้อสามเป็นยางแท่ง สุดท้าย ยางทั้งหมดทั้งสามกลุ่มเนี่ย ไม่สามารถจำหน่ายออกได้ รัฐบาลก็ต้องมาซื้อต่อจากเกษตรกรจากพ่อค้าอีกมันวนวนวกวนอยู่อย่างเงี้ยเป็นวงจรของของ
แก้ปัญหาปลายเหตุ
แก้ปัญหาปลายเหตุโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่างบประมาณเหล่านั้นถ้าเอามาบริหารจัดการในการสร้างโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปยางพาราครบวงจรเนี่ย
และเมื่อพี่น้องเอาความจริงมาพูดแก้ปัญหาต้นเหตุ อย่างยางแผ่นแปดสิบ
ครับ
เงินสดสี่สิบห้าสิบก็ได้
ครับ
นอกนั้นให้ออกตั๋วก็ไม่ทำ
ไม่ทำ
กลัวเสียเหลี่ยม
ไม่ทำ ก็ คงคิดดูก่อนมั้ง <laughs> จริงๆแล้วมันระบบ
สรุปคือต้อง
ต้อง เข้าสู่
ปฏิรูปงวดนี้ต้อง
ครับผมต้อง หนึ่งต้องสร้างโรงงานอุตสาหกรรมให้กับเกษตรกรนะครับโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปยางพาราครบวงจรนะครับ
ครับ
เพื่อเข้าสู่ระบบสหกรณ์ให้เป็นระบบสหกรณ์
ครับ
ก็เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถกำหนดราคาผลผลิตของตัวเองได้
ครับ
นะครับนั่นคือปลายทาง เอาทุกทุกเรื่องนะครับไม่ว่าเรื่องข้าว
ครับ
มันสำปะหลัง ปาล์ม เข้าสู่ระบบสหกรณ์ผมเชื่อเหลือเกินว่าเกษตรกรสามารถลืมตาอ้าปาก
ครับ
และก็สามารถกำหนดราคาผลผลิตของตัวเองได้นะครับ
เพราะ
นั่นคือปลายทางนะครับ
ครับเพราะฉะนั้น เมื่อนายกหัวหน้าคสช.แก้ปัญหากักติดกึกลอตเตอรี่ ตอนนี้นายกมี ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
มาตราสี่สิบสี่
มาตราสี่สิบสี่
ครับผม
สามารถฟันสิ่งที่ไม่ชอบ
ใช่ครับ
ทำในสิ่งสร้างสรรค์ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น เสียงประชาชนคือเสียงสวรรค์
ครับ
ชนชั้นใด ออกกฎหมายก็เพื่อชนชั้นนั้น
ออกกฎหมาย ครับผม
งานปฏิรูป ก็ งานเข้าแล้ว
ครับ
งานเข้า
จริงๆจริงๆแล้วรัฐบาลตั้ง งบประมาณตั้งแต่ออกมามูลภัณฑ์กันชนครั้งแรก สองหมื่น ล้านเนี่ย ถ้าเอามาสร้างโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปแล้วควบคู่ไปกับ
ครับ
การชี้นำราคาเนี่ย
ครับ
ผมว่าป่านนี้ราคายางพาราน่าจะไปอยู่ที่แปดสิบบาท
ครับเพราะฉะนั้น อนาคตอันใกล้นี้ ก็ฝากอนุ
ฝากอนุกรรมการแล้วครับ
อนุกรรมการไปผลักดันให้ได้
ครับ ก็เรียนให้ท่านนายกทราบ
ครับให้ท่านนายก
สักหน่อยเพื่อให้แก้ปัญหา
ครับถ้าไม่ได้ต้องจัดการอนุ ครับ
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนจะจัดการปัญหาที่ต้นตอ
ครับ
ที่พี่น้องชาวประจวบ
ครับ
และทั่วประเทศและคนไทยอยู่ทั่วโลก ก่อนที่จะปฏิรูปให้เป็นรูปธรรม เพื่ออนาคตของลูกหลาน ขอพัก นิดเดียวครับ เรียนพี่น้องประชาชนไทยที่เคารพรักยิ่ง รายการเปิดประตูสู่อาเซียนวันนี้ ได้รับเกียรติจากพี่น้อง ทั้งแปดอำเภอของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขณะนี้ พี่น้อง ได้อนุเคราะห์เอื้อเฟื้อสถานที่ที่สวน ทุเรียนสวนพริกไทยสวนปาล์ม ยางพารา ที่บ้านธรรมรัตน์หมู่ห้า ตำบลทองมงคล อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้ เราได้รับเกียรติจากพิธีกร คู่ มาร่วมรายการ คือคุณพี่นันทปิชาคำทองผู้ประสานงานเครือข่าย และเป็นอนุ กรรมาธิการกรรมการสภาปฏิรูป ซึ่งประจวบเลือกใครไปหนึ่งคน
ครับท่านนายกชิดชัยจิตุวินันท์ครับ
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้น เสียงประชาชนในประจวบและเรากำลังคุยกับพี่น้องเจ็ดสิบหกจังหวัด
ครับ
และคณะคสช สนช
ครับ
คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครม.
ครับ
ว่าต่อไปนี้เราจะร่วมกัน ปฏิรูปอย่างไรให้เสร็จภายในหนึ่งปี
ครับ
แล้วก็ให้
ถือได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากช่อง สิบ สามยามไทยโดยเฉพาะพี่ประเสริฐเลิศยโสนะครับซึ่งก็ได้เดินทางมาทำรายการเป็นเป็นเวทีเสียงประชาชนนะครับที่ สะท้อนปัญหาความคิดเห็นของพี่น้องในเรื่องราวของ อาชีพของเกษตรกร ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ที่เปิดพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรซึ่งอยู่ในซอกหลืบของสังคม ไม่ได้รับการ เลี้ยวแลหรือการช่วยเหลือไม่ทั่วถึง ซึ่งมันเป็นปัญหา แบบนี้ครับลักษณะนี้มาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับเป็นคุณูปการกับพี่น้องเกษตรกร ชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศที่รายการลักษณะนี้เปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้ซึ่ง วันนี้ผมจะเกริ่นนำนิดเดียวนะครับว่าว่าในเรื่องราวของปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมของพวกเราเนี่ยครับที่ถูกละเลยเพิกเฉยไม่นำพาต่อการแก้ปัญหาหรือการแก้ปัญหาในระดับนโยบายนำพาแล้วล่ะรับปัญหาของประชาชนแล้วล่ะแต่กลไกมันพิกลพิการซึ่งเราจะต้องไม่ต้องปฏิเสธว่าปัญหานี้เกิดขึ้น
ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า
ครับ
แปดสิบสามปีแล้ว
ครับ
ประเทศชาติล้มละลาย
ครับ
กระดูกสันหลัง พิการ
ครับ
ผุ
ครับ
เพราะ